อ่าก็สวัสดีนะ วันนี้อ่าพบกับรายการในสกไลน์นะ วันนี้ก็ อ่าจะมารีวิวตัวละครที่สิบ สิบห้าหรือสิบหกหรือสิบเจ็ดนั่นแหละนะ ก็ตัวนี้นะอ่าคือตัวไวกิ้งนะ เอ้ยช้าที่หรือเรียกอย่างว่าตัวไม่ช้ากลิ้งนะ อ่าเร็วนะไวกิ้งนะโอเคนะ ก็ตัวนี้นะเป็นตัวระยะเป็นตัวโจมตีที่เป็นตัวที่โจมตีหนักหน่วง แล้วก็ถึงจะช้านิดหน่อยแต่ว่า skill การโจมตีหนักหน่วงมากนะ ก็ ทำให้ศัตรูมึนงงบ่อยนะ ก็สำหรับ ก่อนอื่นนะ การโจมตีปกตินะหนึ่งสองสามนะ เป็นการโจมตีฟันช้าๆสามนะ โดยครั้งที่สามจะทำให้ศัตรูกระแทกพื้นด้วยนะ ปุ้งกระแทกนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเคนะ ก็ต่อมานะ เดี๋ยว ฟันนะนะ เป็นตัวที่โจมตีได้ เอ่อ แรงที่สุดใน หมู่ฮีโร่เลยนะ ก็ แต่ว่าการโจมตีค่อนข้างช้านะ โอเคนะ ต่อมานะ กดดีค้างนะ เป็นหมุนตัวฟันแบบนี้นะ สามารถต่อ combo ได้ด้วยนะ แบบนี้นะหนึ่งแล้วก็เป็นการโจมตีสองสาม ไปเลยนะ หรือว่า หนึ่งสองแล้วก็หมุน แล้วก็ แบบนี้นะ ก็นะ อ่ะ ต่อมานะ วิ่งกดดีนะ เป็นหมุนการหมุนตัวแล้วก็ปัดศัตรูขึ้นนะ ฟุบแบบนี้นะ นะ เป็นตัวที่โจมตีหนักหน่วงจริงๆนะ ใช้ขวานสองด้านนะ โอเคนะ ต่อมานะ ถ้าวิ่งแล้วกดดีค้างจึงเป็นการพุ่งแล้วไปทุบศัตรูนั่นนะ แบบนี้นะ เอาใหม่นะ ตูมนะ ตูมแบบนี้นะ ต่อไปกระโดดกดดีนะ จะเป็นการฟาดศัตรูบนอากาศแบบนี้นะ ถ้าโดนเราก็จะ ลงมาแล้วก็ แล้วก็ทุบพื้นเหมือนกันนะ กระเด็นทุบพื้นแบบนี้นะโอเคนะ ต่อมาเดี๋ยวนะ วิ่งดี โอเค ต่อมานะ ก็มาถึง skill กันบ้างนะ skill แรก cleave cleave เป็นการหมุนเหมือนกับดีค้างครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ฟันศัตรูนะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ แบบนี้นะ สามารถควบคุมทิศทางระหว่างใช้ได้ด้วยนะ เฮ้ย ไม่ได้นะ ควบคุมทิศทางไม่ได้นะ โอเคนะ ต่อมานะ body check นะ ก็คือการใช้ตัวพุ่งเข้าต่อยหรือพุ่งใส่ด้วยทำให้ศัตรูมึนแล้วก็ล้มลงนะ เดี๋ยวดูใหม่นะ นะ เป็นการพุ่งชนเหมือนสแลมนะ สลัมอะไรแบบนี้นะ พุ่งปุ้งแบบนี้ พุ่งชนมึนนะ ต่อมานะ skill กรอนะ กรอ ฟุบเป็นการงัดศัตรูแล้วก็โยนไปด้านหลังนะ เหมาะแก่ว่าถ้าศัตรูถ้าเกิดเราอยู่ตรงริมๆแล้วก็ นะสัตศัตรู ปุ๊บ แบบนี้นะ ดูนะ อืม แล้วก็งัดให้ตกเหวแบบนี้นะ อ่า เขียนนะ ต่อมานะ back guard นะ ก็คือป้องกันการโจมตีจากด้านหลังนะ นะถ้าเกิดศัตรูโจมตีจากด้านหลังจะกระเด็น แบบนี้นะ แล้วเราก็ไม่ได้รับได้รับ damage ป่าวะ นะ แบบนี้นะ ก็ นะก็ ไวกิ้งก็ประมาณนี้นะก็ นะผมขอวิ่งหนีก่อน อืมมึนไปก่อนโอเคนะก็สำหรับไวกิ้งนะเป็นตัวที่ตีแรงมากนะก็สำหรับ ไวกิ้งก็ประมาณนี้นะก็สำหรับอาจารย์เคในวันนี้ก็ ขอบคุณครับ